สวัสดีครับพบกับช่อง Thejokez playgame และอยู่กับเกมคุกกี้รันบุกหอคอยด่าน 3-15 นะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการทำให้บอส stun นั่นเองนะว่าทำยังไงนะครับมีวิธีการเล่นยังไงบ้างเนาะ ระหว่างนี้ก็ รอครับ ขออนุญาต skip นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ตีเข้าไปเนาะ แล้วแต่ทีมเพื่อนๆเลยนะครับว่า มีวิธีการเล่นยังไงเนาะ นี่ครับ ระหว่างนี้ผมก็ตีครับพยายามตีนะครับให้ป้อมช่วยยิง บอสประจำด่านมาแล้วนะครับแต่เขายังไม่กระโดดลงมานะเขาจะไล่ยิงเราก่อนเราก็พยายามแบบสไลด์ไม่ใช่สไลด์ดิ dash หลบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะลงมาแล้วนะครับ พอเขากระโดดลงมาปุ๊บเราก็ตีเขาครับ เขาจะเล็งเราก็เหมือนเดิมครับ แดชหลบเนาะผมชอบพูดว่าสไลด์มาก นะครับก็แดชหลบไปครับ นี่ครับนี่ครับ ขออนุญาตฮิวนี่ครับ พอเขาเสกดอกไม้มาเนี่ย ให้เราวิ่งไปบริเวณที่มีดอกไม้ครับ เดี๋ยวเขาจะพุ่งนะครับนี่พอเขาพุ่งชนดอกไม้ติดสตันนะครับเราก็วิ่งไปที่อีกดอกหนึ่งครับ ว่า นะครับแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวเขาพุ่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ quest stun ก็ผ่านแล้วครับแค่นี้เองง่ายมากเนาะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ